อุ้ยเอาเดี๋ยวไปก่อนรอบบินอ่ะ
ใช่
เย้ ฮึบเฮ้ยสวย อุ้ยโอ้ยเกือบอ๋อ
ขอเล่นบ้างนะพี่กวิน
ไปเด็ก ไปเด็กของยายเล่นเรา
เล่นอ่ะงอแงกันเลย
พี่บอย โอ้ยสุดยอด เอาพี่เป๊กก็ไม่เข้าเหมือนกัน
รอบนึงแต่เมื่อกี้ตุ๊กตาที่เราเล่นให้ไปเล่น
เย้ พี่ได้สัก ได้ลายได้ลายตึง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 
โอ้ลายตาตรงนี้หมุนเบาๆดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ยเอากลับ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอะไร
ไอ้ลงมาลงโอ้ย12
อันนี้ไงน่ารัก
ป่ะ เอาแมวพี่เป้เลือกไปเลย
เอาแมวเอาแมว
พี่เป้เลือกให้หน่อยใบงอนี่นะเพื่อนๆสีฟ้าคืออะไรก็คือได้ตุ๊กตา12 นิ้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย